ทำไมช้าไปก็ไม่เลย มือพยานหลักฐานมาช้าจริงๆเลย ว่าจะมาเมื่อไหร่ อืมทำไมชักช้าแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยจริงๆจะช้ายังไงก็ไม่น่าช้าแบบนี้นะ
เดินทางมาจากไหนจะไกล ใช้เวลาอีกเท่าไหร่
อืมน่าจะมาสักทีนะ
รอนาน จะเสียเวลา เอาเรื่องอื่นขึ้นมาก่อนดีไหม
องค์ชายเจ็ด ไม่ทราบว่าฎีกาที่ร้องเรียนข้าอีกนานแค่ไหนถึงจะมาถึง
จริงด้วยพี่เจ็ดนี่ก็ใกล้ จะเที่ยงแล้ว เอ๊ะนี่ท่านคงไม่ได้เพิ่งให้คนเขียนฎีกานะ
องค์ชาย เรื่องวันนี้ไม่ปกติ หรือว่า
รออีกหน่อย
ฮึม ข้า ดูเหมือนจะหิวแล้วจริงๆ
การแต่งตั้งตำแหน่งให้เสาหลักของแผ่นดินสำคัญแต่พระวรากายสำคัญยิ่งกว่า หากรอต่อไปเกรงว่าพระกยาหารกลางวันจะต้องกลายเป็นพระกยาหารเย็นแล้ว
เอาละ ในเมื่อเรื่องแต่งตั้งชูกุ้ยหงใหม่พวกเจ้าไม่มีความเห็นอะไร ก็แต่งตั้งชูกุ้ยหงให้เป็นผู้ว่าการขุนพลนำทัพกลับไปบัญชาทัพเจียนหวีรักษาการเมืองหลวงหากเป็นเรื่องด่วนให้ใช้อำนาจจัดการได้สามารถพกกระบี่เข้าวังได้ ขอแสดงความยินดีกับแม่ทัพชูเอาไม่สิตอนนี้ควรเปลี่ยนไปเรียกขุนพลนำทัพแล้วสินะ
ผู้ว่าการเลยนะข้ามีหน้าที่สำคัญไม่กล้าชักช้าวันหน้า หวังว่าใต้เท้าทุกท่าน
องค์ชาย เมื่อครู่ใต้เท้าเหยาถูกคนปิดตาแล้วก็ซ้อมถูกโยนทิ้งเอาไว้ในเหมืองแร่ร้างชานตอนที่พวกเราไปถึงก็ถูกเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วครับ
จะช่วยสนับสนุน
ยินดีด้วยยินดีด้วย ไม่ต้องตรวจสอบแล้ว ต้องเป็นฝีมือของชูกุยหงแน่ แต่ข้าไม่เข้าใจ เขารู้ร่องรอยของเหยาเชียนได้อย่างไร
องค์ชาย เมื่อคืนพวกเราส่งคนไปจับตาดูแม่นางซ่ง นางเจอชูกุยหง เมื่อเช้าสาวใช้ของโจรตระกูลซ่งน่ะแอบไปบ้านตระกูลชูท่านว่าพวกเขาจะ เออ
อืม
ใต้เท้าส่ง
อ่าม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 ารีบนะรีบนะ ข้าจำได้ว่าตอนเด็กที่เจ้ามาจูนตระกูลซ่งชอบกินขนมวุ้นผลึกนี้ที่สุด รีบชิมดูสิฮะ
ขอรับ เมื่อเอ๋อก็ชอบขนมวุ้นผลึกเหมือนกัน ตอนนางยังเด็ก ก็ชอบมาแย่งของข้าไปกิน
เออ
เออ ข้าเสียมารยาทแต่เท้าส้มโปรดอภัย
เอ้ยที่ไหนกันข้ากับพ่อเจ้าคบหากันมาหลายปีเจ้ามั่นหมายกับเสี่ยวเมิ่งมาตั้งแต่เด็กข้าเห็นเจ้า ไม่ต่างอะไรกับลูกหลานของตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องเกรงใจฮะ ขอดูดาบเจ้าหน่อย
ใต้เท้า
ไม่ได้รับนี่
ขอรับขอรับวันนี้จะกลับไปรับ
องค์ชาย ชูกุ้ยหงก็มาเหมือนกัน
คุณหนูท่านกลัวองค์ชายเจ็ดที่สุดไม่ใช่เหรอตอนนี้เขาบุกมาแล้วท่านไม่ร้อนใจสักนิดเลยเหรอ
เมื่อเช้าตอนที่ข้าส่งข่าวให้ฉูกุยหงก็รู้ว่าหนานเหิงจะต้องมาแน่ พวกเจ้าวางใจเถอะตอนนี้เขาฆ่าข้าไม่ได้ข้าไม่กลัวเขาหรอก องค์ชายเจ็ด โอ้ ชากระจอกที่ไร้ระดับเช่นนี้จะให้องค์ชายเจ็ดผู้สูงศักดิ์ดื่มได้อย่างไรอิงชิวไปเอาชาสมชั้นดีของข้ามา
เจ้าค่ะ
จีเซียขนมล่ะ สีหวานสีเค็มห้ามขาดรีบๆไปไปยกมาให้หมด ไปสิ องค์ชายเจ็ดท่านรออีกสักประเดี๋ยวชาดีเดี๋ยวก็จะมาแล้ว แม่เจ้า
เฮ้ย
ดูหูสิแดงก่ำเลยนะ
เฮ้ย
อุ้ยไม่ใช่ข้าว่าเจ้านะงานรับใช้คนอื่นจะต้องฝึกฝนให้ดีอากาศหนาวขนาดนี้ไม่รู้จะเตรียมขนเปียไว้ให้เจ้านายไม่สมควรเลย เออมาองค์ชาย มาอุ่นมือหน่อยจะได้อุ่นๆมามามา
พวกกุ้ย ออกไป ออกไป ข้าถามเจ้า เจอกับฉูกุยหงมาใช่หรือไม่
อืมใช่แล้วแหละข้ากับฉูกุยหงเป็นคู่มั่นกัน เจอหน้าต้องรายงานเหรอทำไมทำงานกับองค์ชาย ก็ห้ามแต่งงานด้วยเหรอ
เจ้ากล้าพูดจาแปลกๆกับข้า จะไม่กลัวข้าแล้วเหรอ
กลัวสิ ข้ากลัวมากเลยกลัวจะตายอยู่แล้ว องค์ชาย มีดอยู่ตรงนี้ ท่านรีบมาฆ่าข้าสิ <laughs> อุ้ยแม่เจ้าลืมไปเลย เหมือนว่าองค์ชายจะฆ่าข้าไม่ได้นะ ไม่ว่าองค์ชายจะพยายามเพียงใด สุดท้ายคนที่บาดเจ็บก็มีแต่ตัวท่านเอง จริงสิองค์ชาย ดาวกระจาย สามอันที่แผ่นหลัง ยังเจ็บอยู่ไหมองค์ชาย หืม
เทพท่องรัตติกาลเหรอ
อืม
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นคนในยุทธภพ
ถูกต้อง ข้าได้ยินมาว่าเดิมทีเป็นยอดฝีมือในยุทธภพ สามปีก่อนถูกคนลึกลับรับเข้ามาได้รับการฝึกฝนจนกลายเป็นกองกำลังที่มากความสามารถ
ผู้นำของเทพท่องรัตติกาล มีแผนการอยู่มากทีเดียว
อืม คนผู้นี้สร้างเทพท่องรัตติกาลขึ้นลับๆนอกพักก็อาศัยสมาคมฉานเจียงเย่สร้างเส้นสายโรงเตี๊ยมบ่อนพนันหอสุราเรื่องที่ทำข้างนอกไม่ได้แต่ในฉานเจียงเย่กลับทำได้หมด
ตอนอยู่ในคุกหลานก็ได้ยินมา ฉานเจียงเย่เป็นแหล่งรวมคนดีคนชั่ว พอตกกลางคืนก็วุ่นวายมาก มักจะมีเรื่องที่บอกคนอื่นไม่ได้ ที่เรียกว่าสมาคม เกรงว่าเพื่อปกปิดเรื่องเทพท่องรัตติกาล
เพราะอย่างนั้นราชสำนักจึงปวดหัว เอ้ย
แต่เท้าหมายความว่า
หลานชาย ในราชสำนักเจ้าต้องรู้จัก ฟังเสียงลมแล้วเป็นลม ฟังเสียงลม แต่ก็ไม่ใช่ลม
หลานชายขอบคุณใต้เท้าที่ชี้แนะ
ข้าก็ ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
อ่า ใช่ใช่ใช่ วันนี้ใต้เท้าไม่ได้พูดอะไรแต่หลานเข้าใจ เรื่องเนินขึ้นมาได้เอง หากหลานสืบหาตัวตนของผู้นำและแรงจูงใจในการลงมือได้ก็จะเป็นผลงานใหญ่ ที่องค์ชายสิบแปดจะเข้าวังบุรพาและอนาคตของหลานอย่างมากแน่นอน
ข้าก็ว่าทำไมเจ้าไม่กลัวข้าแล้ว ที่แท้ก็เข้าใจจุดนี้แล้วนี่เอง
อืม ใช่แล้ว
แต่ว่า สองคนเมื่อครู่ คนหนึ่งชื่ออินชิวอีกคนชื่อจือเซี่ยใช่ไหม ได้ยินว่าพวกเจ้าสามคนโตมาด้วยกันสนิทกันเหมือนพี่น้อง ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ แต่คิดจะฆ่าพวกนาง ก็ง่ายเหมือนปอกกล้วย
คนเลวก็ยังเป็นคนเลววันยังค่ำ ชอบเอาจุดอ่อนของคนอื่นมาข่มขู่ จือเซี่ยกับอิงชิวไม่เคยล่วงเกินท่านใช่ไหมล่ะ ดึงพวกนางเข้ามาเกี่ยวข้อง มโนธรรมขององค์ชาย ไม่เจ็บปวดบ้างเลยเหรอ
อืม
ว้าว
เจ้าเจ้าคิดทำอะไร
องค์ชายไม่เห็นเหรอ พวกนี้ล้วนเป็นธนูที่อาบพิษ
เล็งไปที่ตัวนางเอง เจ้าจะทำอะไร
ข้าจะทำอะไรน่ะเหรอ ข้าต้องการให้ท่าน ถอดเสื้อผ้า คุกเข่าลงแล้วเรียกพ่อที่เคารพ
อยากตายหรือไง พ่ออะไร
พ่ออะไรเหรอ พ่อบุญทุ่มไง นี่จะถามอีกพ่ออะไร จะถอดหรือไม่ถอด ไม่ถอดใช่หรือไม่
อะ ข้าเป็นองค์ชาย คุกเข่าให้ฟ้าดินและพระญาติ ไม่มีทางคุกเข่าให้ผู้อื่น เปลี่ยนอย่างอื่น
งั้นก็ได้ งั้นก็เอาแบบง่ายๆหน่อย ถอดเสื้อผ้าแล้วเรียกลูกพี่ ธนูหมื่นดอกยิงพร้อมกัน ต่อให้เป็นองค์ชายเจ็ดผู้สูงส่งเพียงใด ก็ยังต้องตายอยู่ดีสินะ
เออครับครับ ข้าถอดแล้ว
แค่ถอดเสื้อผ้ายังจะชักช้าอยู่ได้ เข็มขัดล่ะ จะจะถอดออกให้หมด
เฮ้ย
ท่านว่าองค์ชายอย่างพวกท่าน แต่ละวันใส่เสื้อผ้ามากมาย ในสามชั้นนอกสามชั้น ไม่เหนื่อยหรือไง ท่านอย่ามองข้านะ ข้าบอกก่อนนะคนแซ่หนาน ข้าไม่ได้เอาเปรียบท่านนะ ข้ากำลังสอนการเป็นคนให้ท่าน ข้าหวังดีต่อท่านว่าอะไรคือการเคารพผู้อื่น อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกแล้วจะทำอะไรตามใจตัวเองได้
เมื่อครู่เรียกข้าว่าอะไรนะ คนแซ่หนานเหรอ ฮะ
เฮ้ย ไม่ไม่งั้น ท่านอยากแซ่ซ่งตามข้าเหรอ ข้าขอเตือนท่านนะ ห้ามเข้ามาใกล้ข้าอีก
ท่าทางอดดีเมื่อครู่ล่ะ ฮะ ให้ข้าถอดเสื้อผ้า แล้วยังให้ข้าคุกเข่าให้เจ้า
ได้ ฉะนั้นข้าก็ถอดด้วย
ตอนนี้รู้จักกลัวแล้วเหรอ ตอนเจ้าถอดเสื้อผ้าตอนนี้ข้าก็ไม่มีทาง ส่งอีก
ไม่มีทางอะไรเหรอองค์ชายท่านพูดสิ พูดสิองค์ชาย
สตรีอย่างเจ้าไปเอาของพวกนี้มาจากไหนเนอะ
รับมือจอมมารอย่างท่านแน่นอนว่าต้องเตรียมให้มากหน่อย เห็นหรือยัง ดินปืนของแท้ขอแค่ข้าจุดชนวน รับรองว่าระเบิดจนกระดูกท่านปลิวว่อน
เราจะไม่กลัวต้องตายไปพร้อมข้าเหรอ
ไม่ต้องพูดมาก รับปากเงื่อนไขข้าข้อหนึ่งไม่อย่างนั้น ข้าจะตายพร้อมกับท่านเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงื่อนไขอะไรอะ
ปล่อยข้าให้แต่งงานกับฉูกุยหง
ไม่ได้แล้ว
หุบปาก
ข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เขาว่าจะคงพูดอะไรดีๆไม่ได้หรอกคุณหนูของเราบอกแล้วองค์ชายเจ็ดไม่ใช่คนดีอะไรคนข้างกายเขาก็ไม่ใช่ของดี
เดี๋ยวนะองค์ชายเจ็ดเป็นคนทำไมข้าถึงเป็นสิ่งของอ่ะ
อิ่งชิวจือเซี่ยเมื่องเอ๋อล่ะ นานเหิงก็มาด้วยเหรอ
ไม่ได้
ไม่อยู่
เป็นไปไม่ได้
ฉูกุยหง อ๋อ
เจ้าว่า คู่หมั้นของเจ้าอยู่ข้างนอกอะ ถ้าเขาเห็นข้ากับเจ้าแต่งตัวแบบนี้ เขาจะคิดยังไง ฮะ
ท่านจะทำอะไร
คิดว่าไงแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มึง ลุกขึ้น
เฮ้ยท่านอย่าขยับอย่าขยับข้าไม่ให้ท่านออกไปแน่
ส่งอีมั่งลุกขึ้น
ไม่ลุกลุกอย่าขยับสิ อย่าขยับ
ฮะ ช่วย ชูกุ้ยหง
ข้าบอกให้ท่านอย่าพูดฟังไม่เข้าใจใช่ไหม
ชูกุ้ย
ใครให้ท่านแหกปากข้าจะอุดปากท่านให้ตายเลยต่อไปจะไม่แขวนละครไอดอลอีกแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกัน
ทำอะไร
พวกนางสองคนก็ขวางท่านไว้ไม่ใช่เหรอ
ปล่อย นี่
โอ้โหผลักไสเลย
บอกเจ้านายของเจ้า เรื่องในราชสำนักลงที่ข้าอยู่ให้ห่างจากเมืองเอ๋อหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาหงท่านมาได้ยังไง
เมืองเอ๋อ
อาหงพวกเราไปดูดอกไม้ที่สวนกันเถอะไป
เออเมืองเอ๋อ
รีบไป
เมืองเอ๋อ
อืม อืม
เมืองเอ๋อ
อ้อ ครั้งที่สาม
ออนไลน์เหรอครั้งที่สาม อืม องค์ชายเจ็ดท่านคงไม่ได้เอ่อแอบคิดเรื่องพวกนี้อยู่ที่บ้านทุกวันหรอกนะ อ๋อ ก็จริงนะ ที่อุทยานหลวงหนึ่งครั้งที่ทะเลสาบในจวนหนึ่งครั้งรวมครั้งนี้ด้วยก็เป็นครั้งที่สามแล้ว ไอ้ไม่เป็นไรหรอกบุรุษน่ะ อย่าคิดมาก จูบใครก็เหมือนกันอย่างน้อยเขาก็หน้าตาดีอยู่นะ
เฮ้ย
องค์ชายเจ็ดที่ท่านพูด คือหุบปากแบบไหนกันเหรอ พอแล้ว ท่านก็ไม่มีอะไรให้น่าเอาเปรียบสักหน่อยจะดุขนาดนั้นทำไม
ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าขอบอกเจ้านะ ภายในสามวัน เอาของที่ข้าต้องการมาให้ข้า แล้วข้าจะให้เจ้าแต่งงาน ไม่เช่นนั้น เรื่องที่ป่านุ่น ข้าทำได้อีกเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้ง ข้าทำร้ายเจ้าไม่ได้ แต่ข้ามีวิธีทำให้ชูกุยหง ตายทั้งเป็น
แต่ว่า สามวันน้อยเกินไปหรือเปล่าหารือกันอีกหน่อยสิห้าวันได้ไหม
สองวัน
ท่านคุยแบบนี้ก็ไม่สนุกแล้ว
หนึ่งวัน
สสสสองวันสองวันนะ แต่ว่าองค์ชาย ข้าอยากข้าอยากขอร้ององค์ชายเดี๋ยวตอนออกไป ออกไปจากตรงนั้นได้ไหม ตรงนั้นน่ะ
องค์ชายพวกเรามาจัดการสู้อีบ้างปราบแบบนี้จะให้เกียรติไปหรือเปล่าแถมยังให้ปีนหน้าต่างออกทางประตูหลังอีกอ่ะฮะองค์ชายท่านนี่นี่นี่ท่าน อะไร อุ้ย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  รู้แล้ว
ซ่งอี้เต๋อเรียกฉูกุยหงมาเหรอ
อ๋อครับคุยกันในห้องหนังสือเยอะทีเดียว
ดูเหมือนว่าตระกูลซ่ง จะเข้าแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทแล้ว หากไม่กำจัดตัวแปรอย่างซ่งอีมั่ง วันนั้นจะต้องเป็นภัยใหญ่แน่
องค์ชายซ่งอีมั่งนางเจ้าเล่ห์เพทุบายตอนนี้ถ้ายังถูกนางควบคุมอีกนี่มัน
ข้าฆ่านางไม่ได้ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่มีวิธีอื่น บอกฐานเจียงเย่ ให้ข้าได้เห็นคุณค่าของพวกเขาได้แล้ว